สวัสดีครับ เกษตรกรชาวบ้านวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในเรื่อง การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หลังจากที่เราขยายเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครบ ยี่สิบเอ็ด วัน เรามาดูพัฒนาการของการเดินเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยกันครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยย่อยสลายของเสียในแปลงนา โดยเฉพาะก๊าซไข่เน่านะครับ เพราะก๊าซไข่เน่าก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันโรคพืชได้ดี ทำให้เปลือกและลำต้นของพืชแข็งแรง ทนต่อการกัดกินของแมลง ช่วยกระตุ้นเซลล์เจริญเติบโตบริเวณปลายรากพืชให้ขยายตัวและแตกแขนงได้ดีทำให้พืชมีรากฝอยที่หากินเก่งเป็นจำนวนมาก สามารถใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้ โอ้นี่ดีเลยนะครับ เมื่อใช้ประจำและต่อเนื่องสามารถลดการใช้อาหารเสริมหรือปุ๋ยสูตรต่างๆลงสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นทุนในการผลิตลดลงกำไรเพิ่มขึ้น เราขยายมาครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปขยายต่อได้นะครับ สีแดงเข้มแบบนี้นะครับ แล้วก็จะอีกส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ วิธีการใช้ครับ ก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นไปทางลำต้น หรือฉีดพ่นลงดินนะครับ ขวดนี้ หนึ่งจุดสองห้า ลิตร เราก็ใส่ประมาณ หนึ่ง ลิตรนะครับ ถังนี้ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ผสมกันฉีดพ่นทางดิน นะครับ ส่วนจะฉีดพ่นทางใบก็จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง หนึ่ง ลิตร กับน้ำ สองร้อย ลิตรนะครับ ฉีดพ่นทางใบ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจนจบ อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ